สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน อาจารย์ วีรชัยนะครับบ้านวังอุดมนะครับจังหวัดชัยภูมิได้ให้ตารางธาตุโดโลไมต์เรามานะครับ ตารางธาตุโดโลไมต์เพื่อจะตรวจสอบนะครับ ในการตรวจสอบเนี่ยเราใช้ปืน Evidence นะครับในการตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วจะได้ตารางธาตุเล็กๆเรียกว่าตารางธาตุ เอ หก จากนั้นเราจะให้ เอ ไอ วิเคราะห์นะครับจากนั้นเราจะให้ เอ ไอ วิเคราะห์เพราะฉะนั้นการดำเนินการของเราเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิทยาศาสตร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใช้เครื่องมือในการตรวจสอบและใช้เทคโนโลยีในการอ่านไม่มีคนเข้าเกี่ยวข้อง นะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านถ้าสนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เช่นเคยนะครับเราให้ เอ ไอ นะครับ Gemini
เอกสารที่คุณแนบมาคือ
ทำการวิเคราะห์นะครับ
ผลการวิเคราะห์ทางเคมีของตัวอย่างที่ระบุว่าเป็นโดโลไมต์ โดโลไมต์ โดยใช้เครื่องมือ Evidence น่าจะเป็นเครื่องวิเคราะห์ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ แบบพกพา ในโหมด Geochem สี่ร้อย ซี เอ แคลเซียม สิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามเจ็ด เอฟ เอ เหล็ก สี่ร้อยสามสิบ พี พี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เอส อาร์ สตรอนเชียม ห้าสิบสาม พี พี เอ็ม สิบเอ็ด แอล อี Light Elements แปดสิบห้าจุดสี่สอง
ขอให้ทุกท่านนำธาตุที่ได้นี้นะครับไปวิเคราะห์ครับคือเราจะต้องเป็นตัวของเราเองนะครับเราอย่าไปเชื่อคนอื่นขอให้ทุกท่านเชื่อตัวของท่านเองผมนำเครื่องมือมาวัดแล้วและเอาเครื่องมือมาตรวจสอบวิเคราะห์แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นแต่ท่านต้องพึ่งพาตัวท่านเองนะครับในครั้งนี้ขอขอบคุณอาจารย์ชัยวีรชัย บ้านวังอุดมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ให้ตารางธาตุนี้มา ท่านที่อยากได้ข้อมูลมากกว่านี้นะครับขอเชิญงานนี้นะครับงานประกวดพระเครื่องโดยคุณกัญชลีนะครับในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับที่ห้องสแตมทองไปรษณีย์ไทยขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับและในงานนี้เราจะนำปืน Evidence ไปตรวจสอบด้วยนะครับโดยคิดเพียงองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับเฉพาะพิเศษในงานเลยนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทและให้ เอ ไอ ไม่ว่า DeepSeek ChatGPT หรือ Gemini ช่วยวิเคราะห์ได้เลยนะครับ สำหรับ ข้อมูลต่างๆนี่นะครับผมทำเพื่อการศึกษาผมทำเพื่อการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นท่านเอาข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบการศึกษาและให้ เอ ไอ เป็นผู้อ่านนะครับ ผม ขอขอบคุณมากนะครับผมจารุสุตาเทพลาแล้วครับ